และนี่คือนักเตะที่ฟรีและเล่นได้จริงนะครับจากกี่ซีซั่นตัวเก่าตัวใหม่เขาก็ยังเล่นกันอยู่เพราะฉะนั้นตัวนี้มา114แลกไว้เลยครับอาจเล่นได้2กิจถึง3กิจเลยนะฮะอ้าวมาแล้วฮะไอ้ลูกเล็กครับลีโอหน้ายังไม่เหมือนเท่าไหร่แต่ว่าหน้าปกได้ก็โอเคครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
เอาละสวัสดีทุกคนด้วยครับแล้วก็ตอนนี้กิจที่ เรารอคอยหรือว่าผมรอคอยอยู่คนเดียวไม่รู้นะ มาถึงแล้วนะและนี่คือ เห็นหน้าจอแบบนี้แล้วรู้สึกแบบ มันเป็นกิจของเราอะนะ <laughs> ก็เป็นกิจนะครับยุครุ่งโรจน์นะครับเป็นยุครุ่งโรจน์เลยนะครับแล้วก็แน่นอนนะตำนานลิเวอร์พูลนะครับมาเกือบหมดต้องใช้คำว่าเกือบหมดนะหรือว่าอาจจะมาหมดไม่รู้นะครับเพราะว่าวันนี้กิจเพิ่งเปลี่ยนหน้าตานะครับแล้วก็ยังไม่ทันได้ re-rank นะผมก็เข้ามาดูก่อนว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าไอ้กิจรุ่งโรจน์อะไรเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับอ่ะไปดูที่กล่องรุ่งโรจน์ก่อนเลยฮะตัวนี้ ก็ ฟรีเหรอเดี๋ยวลองกดดูฮะ ไม่รู้ว่าฟรีจริงไหมฟรีจริงฮะแต่ว่ารอบต่อไปก็คือ น่าจะต้อง เสียเหรียญฮะ ก็น่าจะเพิ่มทีละ50หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามันเป็นการ เสียแบบสุ่มนะ แบบสุ่มนะไม่ใช่ออกอันที่1ที่2ที่3เลยนะครับอ่ะผมมีอยู่500จะลองลุ้นดูไหมครับว่ามันจะไปได้หรือเปล่าเพราะว่าก็อยากได้ตอเลสอยู่เหมือนกันนะครับอู้ตอเลสเป็นเท้า55จริงๆนะฮะตอเลสเป็นเท้า55มีโอ้โหมีเลี้ยงเร็ว คือมันยุครุ่งโรจน์จริงๆต้องยอมรับงั้นเปิดยาวไปเลยครับ50ได้อะไรไปดู ถ้าออกตอเลสคือจบเลยนะ ปัก โอ้มี reaction มีภาพที่มาใหม่โอ้ก็ยังไม่ได้ฮะ โอกาสล็อกมีไหม ไม่รู้ต้องดู เพิ่ม50แล้วก็เพิ่ม100นะครับเพิ่ม50แล้วก็เพิ่ม100ผมเปิดไป2ครั้งป่ะ เพิ่ม100แล้วเพิ่มเท่าไหร่ไม่รู้นะครับมีแค่นี้ วันนี้ถือว่ามาเปิดเยี่ยมชมกิจใหม่ก่อนนะ โอ้โหยังเป็นเพชรอยู่ฮะ แล้วก็เพิ่มอีกเป็น300เป็น300 FC point นะครับเดี๋ยวเราไป รอไปเปิด ตัว part ดูนะครับยังไม่ได้ดู part เลยนะว่าอะไรนะไป300เปิดไปเลยฮะ ลุ้นไหมเนี่ยหน้าเอาไปลุ้นข้างนอกมากกว่านะ ไม่เป็นไรครับ เรายังมีสำรองอยู่อีก เพียบเลย โอ้โหต้องเป็นการ์ดนะครับ แต่ว่าไม่ใช่การ์ดที่แบบว่าเป็นนักเตะ <laughs> เป็นนักเตะสุ่มอะนะ ก็ได้ตัว เก่าที่ผ่านมา RM 109 นะครับ ก็เอาไปใช้อะไรไม่ได้แล้ว ตอนนี้กิจมันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดอีกทีนึงก็คือ 500 FC นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปตกตรงไหน ตอนนี้ FC หมดไม่เป็นไรครับ ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันอื่นก่อน ไปดูอันอื่นก่อนนะครับว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ Star Pass เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า Star Pass นี่ยังไงก็ต้องเอาอยู่แล้วโอ้โห ตอตติเม็ดแดง 118 นะครับ เม็ดส้ม 119 เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่องเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ CookieLand Shop นะครับ ราคาดีราคาถูกเติมเร็วเติมไวไปจัดกันนะครับ Star Pass เพื่อจะเอา FC ไปเปิดเจ้าตัวตอเลสนะครับอ่ะประมาณนี้ ยุครุ่งโรจน์มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ก็มีกิจกรรมหน้าหลักมีอะไรเดี๋ยวไปดูหน้าหลักก่อน ก็อ่ะ มีลิเวอร์พูลมานะเรอัลมาดริดแล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็จูเวนตุสนะครับ มา 4 ทีมนะครับ นี่ครับ มีให้เลือกตรงนี้ อันนี้คืออะไรอะ ตอเลสเจอราดเจอราดเท้า55ไหมเจอราดเท้า55อย่างที่คาดการณ์ไว้จริงๆมันก็เฉลยมาหมดแล้วนะโอ้มีกัปตัน เจอราดนี่ครบเครื่องนะครับ มีครบเครื่องเลยนะ มีกัปตันมาให้ด้วย แล้วก็เป็นเท้า55เอาแล้วเว้ยตัวนี้เท้า55ต้องเอาให้ได้นะ เจอราดนะตอเลสนี่ยังไม่เท่าไหร่นะ แต่เจอราดนี่ของจริงนะครับ เพราะว่ากิจที่แล้วผมก็เพิ่งเอารอนกิตไปนะครับ ก็น่าจะ ได้การอยู่ แล้วก็มีชาบี้อลอนโซนะครับ ยุคที่รุ่งโรจน์ที่อยู่ ลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหดูว่า ปั่นไกลครับ ก็มี โลโก้นะครับ โลโก้ฟรีนะครับ รางวัลมีอะไรไปดูกัน รางวัลก็ถ้ามีแต้มก็แลกได้เลยนะครับโอ้150เลย ปั๊บนะครับ อ้าวมาแล้วฮะไอ้ลูกเล็กครับลีโอหน้ายังไม่เหมือนเท่าไหร่แต่ว่าหน้าปกได้ก็โอเคครับ มันชื่อมันชื่ออะไรนะลีโออะไรกูโมฮา กูโมฮา ก็น่าเล่นน่าเล่นแต่เสียดายทำไมมา RW ที่จริงนะต้องมา LW ป่ะปีกซ้ายมาแทนกักโปป่ะ RW มันเป็นตำแหน่งของซาร่า มันไม่ได้อ่ะมาตำแหน่งของซาร่าไม่ได้แล้วไม่มีอะไรติดมาเลยนะครับ ก็เป็นตัวสำรองต่อไปเท้า35ซะด้วยนะครับอ่ะ ก็ถือว่ามีเสื้อลิเวอร์พูล ตำนานจริงๆเสื้อนี่ผมมีแล้วนะ แต่นี่เป็นยุค04 05นะครับ แต่ผมได้มาน่าจะเป็นยุค2000นะครับ ยุค2000ก็เก่ากว่าปะวะ นั่นแหละประมาณนั้น <laughs> มาดูแกลเลอรี่ครับ จบกันไป มี 4 สัปดาห์ ผมคาดการณ์ไว้ว่าคือเรอัลมาดริดแล้วก็บาเยิร์นแล้วก็จูเวนตุสนะครับ4วัน 4 สัปดาห์น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับสัปดาห์แรกก็เป็นของลิเวอร์พูลทั้งหมดเลยนะครับ มีแมนซิตี้แหลมมาตัวหนึ่งนะครับมีแมนซิตี้แหลมมาตัวหนึ่ง นะครับ มันโดซีวา โอ้ใช้ได้แล้วตัวนี้เก่งนะ ก็ ใครที่กำลังอุ full team นี่ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับ ก็มาเกือบครบหมดนะครับตัวตำนานตัวฮีโร่นะครับตัวหลักๆที่เล่นนะครับตัวหลักๆที่เล่นนะครับมาเชโน่มาในตำแหน่งที่เป็นลิเวอร์พูลจริงๆสักทีซึ่งผมใช้อยู่ตอนนี้มันก็ มันไม่ใช่ตำแหน่งของ ลิเวอร์พูลโดยแท้นะครับอาจจะเป็นย้ายทีมไปแล้วนะครับแล้วก็ดูเด็กผมก็ยังใช้อยู่นะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตนะครับอัปเดตเป็นดูเด็กแน่นอนนะครับคิดคาดการไว้อย่างนั้นนะถ้าแต้มพอก็จะอัปเดตเป็นดูเด็กนะครับแล้วก็คาแรคเกอร์ใช้อยู่เหมือนกันนะครับก็อาจจะต้องมีการอัปเดตถ้าเปิดได้ก็ดีนะครับส่วนลิเซ่นะครับลิเซ่ก็ตอนนี้ใช้เคอร์เคสล่างนั้นอยู่ก็น่าจะพอได้นะครับแล้วก็ ลิเซ่115เปิดได้ก็ดีนะครับเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเจอหลาดนะครับเจอหลาดตัวที่เท้า55นี่ก็เป็นตัวสปอร์ตเท่านั้นนะครับตัวที่เป็นตัวลายเซ็นเท่านั้นนะครับส่วนตัวที่เป็นตัว แลกเปลี่ยนนะครับตัวแลกเปลี่ยนยังเป็นเท้า45เหมือนเดิมนะครับไม่มีกัปตันไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับไม่น่าโหดเลยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับส่วนตอเลสมีไหมตอเลสไม่มีนะ มีแค่นั้นจริงๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มต้องอาจจะต้องตัดสินใจแล้วนะครับว่า จะเอา ตัวตอเลสหรือจะเอาในส่วนของ เจอหลาดนะครับเพราะว่า ก็เอาเรื่องอยู่แล้วตอนนี้มีตัวเลือกให้มาแบบยากพอสมควรนะครับ นี่ก็เป็นนักเตะที่ เข้ามาให้แลกเปลี่ยนนะครับก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ ก็มี108 106 109เอามาแลกเปลี่ยนกันเอานะครับประมาณนี้นะครับ แต้มจิ๊กซอว์ก็เปลี่ยนเป็นสีทองใหม่เลยนะครับในยุครุ่งโรจน์นะครับ ลีกก็เตรียมรับรางวัลกันปกตินะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาดูส่วนสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือแลกเปลี่ยนของ แต้มลีกนะครับอ้าวโอไอรันมาครับ โอไอรันมา ใน OVR 114 ตำแหน่ง RW เฮ้ย เอาเลยเว้ยตอนนี้ตำแหน่ง RW เสือร้ายมาแล้วไม่มี skill มีอยู่ มียิงประตูจากที่ไกลติดมาให้อยู่นะครับพลังงานก็ยังเฟี้ยวอยู่นะครับซ่า skill ก็ดีนะครับถ้า skill ติดตัวเป็นรูเล็ตหมุนตัวนะครับโอ้โหฝีเท้าการยิงทุกอย่างมันเฟี้ยวหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวฟรีอีกตัวหนึ่งนะครับใครที่มีแต้มก็จัดเลยนะครับผมมีแต้มอยู่ 98,000 นะครับก็แลกได้ 60,000 นะครับแลกได้เลยนะครับใครที่ อยากได้เป็นสายฟรีที่เก่งแลกไว้เลยนะครับ ก็ ไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับงั้นเดี๋ยวผมแลกไว้เลยดีกว่านะครับ ไหนๆก็มาแล้วแลกไว้เลยนะครับ มันเก่งจนถึงแบบว่าไม่ต้องคิดนะครับให้แลกได้เลยนะครับตัวนี้ยังไงก็เล่นได้ยาว ยาวอาจจะ2กิจเลยก็ได้นะครับเพราะ OVR มันเยอะนะครับ และนี่คือนักเตะที่ฟรีและเล่นได้จริงนะครับจากกี่ซีซั่นตัวเก่าตัวใหม่เขาก็ยังเล่นกันอยู่เพราะฉะนั้นตัวนี้มา114แลกไว้เลยครับอาจเล่นได้2กิจถึง3กิจเลยนะฮะ โอไวรันนะครับโอ้โหนี่ครับไม่มีขายนะต้องบอกงี้ใครที่ไม่มีลีกอยู่รีบหาเลยหาลีกอยู่เลยนะครับ อ่ะประมาณนี้แลกมาแล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันอีกทีนึงนะครับมาดูกันว่าจะรีวิวได้แค่ไหนนะครับไปดูตลาดกันนิดนึงฮะตลาดเป็นอย่างไร ก็มี rate ให้เลือกนะครับ7,500ก็ยังเป็น110ถึง115เหมือนเดิมนะครับ อ๋อมีนี่ครับมีจอห์นบานมาเพิ่มนะ ในแลกเปลี่ยนไม่มีนะครับ ในแลกเปลี่ยนไม่มีนะครับจอห์นบาน ไหนขอดูหน่อยครับนี่ครับ LW 115นะครับเสียดายไม่มีเลี้ยงเร็วนะครับแต่ว่าตัวเขามันเร็วอยู่แล้วนะครับการเลี้ยงบอล141เลยนะครับสำหรับจอห์นบานนะครับแน่นอนนะครับตำนานตัวนี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับต้องมีอยู่แล้วเพิ่งมาบ่อยมากนะครับไม่มีได้ไงนะครับแล้วก็ ต้องเปิดการ์ดลุ้นเอาหรือว่าเปิดตลาดซื้อเอานะครับในงบ 7,500 นะครับ อ่ะมีอยู่ 3,000 แต้มขอเปิด 3,000 แต้มดูได้ไหม เปิด 3,000 แต้มก่อนเลยแล้วกันนะครับเปิดประเดิมคลิปนี้นะครับ ไป ดูดวงก่อนครับว่าเปิดดวงกิจใหม่ผมจะพอที่จะได้ลุ้นกับทุกคนหรือเปล่าไปครับ โอ้วาร์ปด้วยนะครับ รอลุ้นเลยฮะรอลุ้นเลย โอ้หมุนนานจัดครับตัวแรกนะ กิจกรรมต้องบอกว่ายังไม่ได้รีนะครับโอ้โหแล้วนี่เป็นหมากลุกนะครับ CB โลมาครับ โอ้โห110เลยฮะ ได้110เลยฮะ แต่ก็ต้องบอกว่ามัน109ถึง115นะได้110มาก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับในกิจของยุครุ่งโรจน์ของลิเวอร์พูลหรือของทีมที่กำลังจะมานะครับใครที่เล็งตัวไหนไว้อย่าลืมมาคอมเมนต์กันว่าเล็งตัวไหนไว้บ้างนะครับอย่าลืมนะครับว่ายุครุ่งโรจน์เนี่ยมันแลกได้ไม่กี่ตัวนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องดูกันให้ดีๆนะครับว่าเจอหลาดกับ ตอเลสจะเลือกใครนะครับมันเลือกได้ทั้งหมดเลยหรือเปล่าหรือเลือกได้แค่ตัวเดียวอันนี้ต้องดูกันอีกทีนึงนะครับว่ากิจมันไปทิศทางไหนนะครับนี่ฮะ ไปที่ตอเลส มันก็จะเป็นอันนี้นะครับ เล่นกิจจนหมดนะครับ หรืออาจจะเลือกได้หมดเลยก็เป็นไปได้นะครับ ลองดูอีกทีไปที่เจอราด อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาทักทายกันแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวมารีวิวโอไวรันนะครับ แล้วก็ตอตติต้องมาอยู่แล้วนะครับ ไว้โอกาสหน้าเจอกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ในกิจนี้บอกเลยว่าสุดจัดมากนะครับ ไปครับ